เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะกลับมานะครับในส่วนของ <laughs> Ultimate Clash Battle นะครับของทางฝั่งเซิร์ฟ Japan กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่า มันกลับมาอีกแล้วครับเพื่อน <laughs> มันกลับมาอีกแล้วครับนั่นก็คือทางด้านของ โอเมก้าเชลอนครับโอ้โหคือต้องบอกเลยว่า มันจะกลับมาทำไมหลายรอบจังว่าลุงบันนะครับมันกลับมาอีกแล้วนะครับรอบนี้ต้องบอกเลยว่ามันโหดร้ายมากๆนะรอบนี้เขากลับมาในอยู่ในส่วนของสีน้ำเงินนะครับนั่นคือสีฟ้านั่นเองนะครับสำหรับโอเมก้าเชนลอนนะครับผมมาเดี๋ยวนี้นะผมก็จะมาลุยไปเรื่อยเลยนะครับมาให้ดูตั้งแต่ความยากความโหดร้ายนะครับที่ผู้เล่นเซิร์ฟ Global จะต้องเจออย่างแน่นอนนะครับเตรียมตัวเลยผู้เล่นเซิร์ฟ Global เตรียมตัวมาทรมานเหมือนผมได้เลยนะครับผมไอ้พวกจีเลนอะไรอะมันเด็กๆด้วยไอโอเมก้าเชนลอนนี่ของจริงนะครับผมมาตัวแรกเป็นทางด้านของทังนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านของทังก่อนเลยดีกว่าว่าไอเนี่ย มันคือเจฟีดร่างยังไม่โตเต็มที่ดีๆนี่เองครับมันตีแรงมากนะที่ผมเคยบอกไปแล้วนะมันตีโคตรแรงเลยครับไอ้ถังตัวนี้มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ทีมที่ผมนะครับผมได้เซตไว้แล้วนะครับตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะเอา ทีมอะไรไปลุยดีกว่านะครับผมตัดสินใจแล้วว่าจะเอาตัวร้ายนี่แหละตัวร้ายฝ่ายตัวร้ายแหละทีมตัวร้ายไปลุยก่อนเลยนะครับผม เนาะ ก็คิดว่าน่าจะ ไม่มั่นใจนะว่าจะเอาอยู่ไหมก็คือพยายามจะลดเลือดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันนะครับ มันตีแรงมากเลยนะไอ้ถังเนี่ย <laughs> ไม่รู้มันไปเก็บกดมาจากไหนเนี่ย ผมคิดว่าผมแม่งไม่น่ารอดว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ดูจากทรงแล้วเราไม่น่ารอดครับอย่างน้อยก็ก่อนตายอ่ะ ก่อนตายมา มาดิ สามารถเอามาหนักๆเอามาหนักๆ ปล่อย คืบ โอ้ยกู จอนบูหลบได้ สวยครับผม เอ้ย โอเคเลยนะโอ้โหกูอุ้ยหลบได้ทาเลส ทาเลสหลบได้เอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะอย่างน้อยโดนตอนแรกไม่เป็นไรมา โดนตอนแรกไม่เป็นไรครับผมมา เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห คือผมก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดไปถึง ด่านไหนนะครับแต่ก็อยากจะใส่ถ้าไม่ตายให้ได้ทุกตัวนะครับ โอเค ได้ครับผมรอบนี้มา มาเด้ใส่ท่าไม่ตายมาเลย เจฟีดร่างนี้เราถึกอยู่แล้วครับผม ใส่ท่าไม่ตายมาดิใส่มาเฮ้ยอย่านะโอ้โหดู <laughs> ให้มันใส่มามันไม่ใส่เว้ยมันจะเก็บมาใส่กับคูลเลอร์ครับผม เอาคูลเลอร์ ก่อนตาย ขอแบบหนักๆอีกทีนึง ขอแบบหนักๆให้มันใกล้ตายเลยอะ อย่างน้อยคูลเลอร์ผมก็ boost ทางด้านของพลังป้องกันมาแล้วไงแต่ก็โดนเจ็บอยู่ดีนะดูนะโดนโอ้โห 90,000 เนี่ย คือบอกว่าโดนแรงมากนะครับ โดนแรงอยู่ดีนะ โอเคแปลงร่างครับสามารถครับผม ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้นะครับหลบนะครับโชว์ในการหลบขั้นสุดยอดไปนะครับผม ขออีกทีดิ ขอหลบแบบงามๆอีกทีนึง มา ไม่รู้ว่าด่านนี้เราจะรอดหรือเปล่านะ มา หลบอีกไหมบูหลบ เอาไป เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าบูตัวนี้มีหลบอ่ะเจ๋งนะฮะ โอ้มันถึกขึ้นเรื่อยๆวะ <laughs> ทำไมรู้สึกมันถึกขึ้นเรื่อยๆอ่ะ สามารถ ถีขี้หน่อยทีนึงจะตายแล้วนะโอ้โหหลบได้เฮ้ย นี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมอัพหลบไปนิดเดียวเองนะเว้ยมันหลบรัวๆเลยฮะมันอ่อนลงปะเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะถือเราประหยัดตัวไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับทั้งตัวนี้นะครับผมเฮ้ยทำไมผมรู้สึกมันอ่อนลงกว่าเดิมเยอะเลยวะ คือตอนแรกที่ผมแบบเล่นตอนแรกเลยอะไอโอเมก้าเชนลอไม่โคตรเก่งเลยนะไอ้ทั้งเนี่ยเอาไม่อยู่เลยอะหรือว่าเราจับทางได้เลยวะ ผมว่าผมอาจจะจับทางได้แล้วปะ เดี๋ยวดูตัวละครไม่ได้ไม่เป็นไรครับถือว่าเราผ่านนะครับของทางด้านไอ้ทั้งที่ตีโคตรแรงเลยนะครับผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวร้ายสีฟ้านะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคมา เราเดินทางมาถึงตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ผมจัดทีมมาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มกับมันตัวเดียวเลยนะครับสำหรับโอเมก้าเชนลอนนะต้องบอกเลยว่ามันโคตรจะเก่งเลยนะครับตอนนี้มา เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับมากกว่านี้นะผมจะจัดทีมที่ดีที่สุดนะครับนี่ครับสีเขียวผมมาแบบจัดเต็ม เพื่อนนายเลยล่ะ เพื่อมึงเลยตัวผมเพื่อมึงเลย นะครับมาถึงขอเอาเป็นตัวลายสีเขียวนะครับไปบวกกับมันก่อนเลยครับไปขอลด พลังโจมตีมันให้มากที่สุดเท่าที่จะลดพลังชีวิตมันได้มากสุดเท่าที่ทำได้นะครับ มาครับผมโดนล็อกตัวไหนโดนล็อกมั้งครับ โอ้โหฟรีเซอร์โดนล็อกไปแล้วครับผม มาถึงนะครับมันเลือกที่จะล็อกทางด้านของเจฟีดแล้วก่อนเลยนะฮะ โอ้โหค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะครับ โอเคทำเท่าที่เราทำได้นะครับเจฟีดโดนเต็มๆนะ20,000มันตีเบาลงปะวะ อันนี้ผมไม่รู้นะทำไมผมรู้สึกว่ามันตีเบาลงวะคิดไปเองแหละเนี่ยโดนเดินตายอยู่ดิเนี่ย เบาหาแล้วเนี่ย โอ้โห140,000 <laughs> ไม่เบาแล้ว ไม่เบาแล้ว140,000แต่ผมเดี๋ยวขอเล่นไปสักพักนึงผมรู้สึกว่ามัน ลุงบันน่าจะฟังเสียงเรียกร้องเราเว้ยคือแบบ ว่าเฮ้ยช่วยเบาๆหน่อยอ่ะอันนี้รู้สึกนะรู้สึกมันกากจังวะมันกากกว่าตอนแรกที่เราเจอ มา ลดไปได้หลอดหนึ่งก็ โอ้โหจะบอกว่าโอเคก็ไม่ใช่เนี่ยล็อกอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องขยับตัวหรอก ก็ไม่ต้องขยับตัวหรอกถ้าจะล็อกขนาดนี้ ไม่ขยับตัวก็ได้ <laughs> คือมึงเนี่ยล็อกอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรหรอก <laughs> ถ้าล็อกขนาดนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เฮ้ยโอ้ยหลบได้เจฟีดโอ้ว่าเจฟีด ลดเลือดมาได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เฮ้ยเจฟีดคึกว่ารอบเนี้ย คือนี่คือปัญหาหลักในการที่เราเจอกับคูลเลอร์และถุยโอเมก้าเชนลอนนะคือมันจะทำการล็อก ตัวละครของเรานะไม่ให้เราไปไหนได้เลยเมื่อกี้ผมแทบไม่ต้องเลือกเล่นเลยนะเมื่อกี้ ผมแทบไม่ต้องเลือกเล่นเลยนะว่าเพราะว่ามึงไอ้นี่ไง <laughs> มึงล็อกหมดยังไงล่ะกูจะเล่นอะไรล่ะ โอเค อีกจุดหนึ่งที่เรา ดูดิเอาดิอ่ะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ นะครับผมไม่ต้องขยับไปไหนเลย นะครับเจพี่บอกว่าไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวจัดให้โอ้โห กะไม่ให้ผมได้ขยับเล่นไปไหนเลยครับ อีกที่เราจะบอกเลยอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายคือมันจะทำการใช้ท่าไม้ตายนะครับเป้าแรกส่วนมากจะเป็นในส่วนของเป้าแรกนะครับที่จะโดนท่าไม้ตายของโอเมก้าเชนลอนนะครับผมน่าจะเรียบร้อยละ น่าจะตายละอย่างน้อยก็ก่อนตายขอลดเลือดไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนนะ บาด็อกตัวนี้เก่งนะฮะ ECA มานะครับหวังว่าจะถึกไหมถ้าไม่โดนถ้าไม่ตายก็น่าจะเอาอยู่หรือเปล่าสำหรับบาด็อก เฮ้ยบาด็อกเอาอยู่ว่ะเพื่อน เค มาดิ เนี่ย คือถ้าไม่โดนล็อกนะ ผมกำลังจะบอกเลยคือถ้าไม่โดนล็อกอะมันจะดีมากเลยไงแต่โดนล็อกนี้ก็น่าจะแต่จัดการไปได้4หลอด เอาเรื่องอยู่นะครับไป เซลก่อนตายนะครับจ้วงไปหนึ่งที จ้วงไปหนึ่งที ตายครับเซลบอกเฮือฝากที่เหลือด้วย นายทำดีสุดแล้วเซล มา ต้องบอกว่าเซลนายทำดีที่สุดแล้วครับเดี๋ยวตัวอื่นจะเก็บมันเฮ้ย เหลือครึ่งหลอดเลยเหรอโอ้โหผมจัดทีมมาแบบ <laughs> ผมจัดหนักเลยนะผมโมโหมากนะรอบนี้ผมบอกเลยว่าผมจัดหนักนะ เอาเป็นทีม จะใส่ทีมที่ดีที่สุดไปเลยดีไหมก็กลัวจะตาย <laughs> เอาง่ายๆคือกูกลัวตายนะฮะอย่าพึ่งเลยดีกว่านะครับผมเก็บ ทีมที่ดีที่สุดไว้ละกันนะครับผม ขอจัดเป็นทีมลองบอลกันนะลองบอลเลยลองบอล ทีมลองบอลนะฮะ จริงๆก็ไม่รู้นะว่าทีมลองบอลเนี่ยมันจะไหวถึงตรงไหนนะครับผม ก็มีสิทธิ์ตายอยู่นะทีมเนี้ย โอเค ทีมลองบอลไป มาดูดิ จะไหวปะวะ โอ้โหโอ้โหคือ <laughs> กูไม่ขยับก็ได้ ในใจก็คือกูไม่ขยับก็ได้ คือถ้าจะล็อกอย่างนี้กูไม่ขยับก็ได้ คือไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องเล่นอะไรมาเนี้ยคือแบบไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นเลยนะโอ้โห 20,000นะฮะตายเลยวะเนี่ย ยังไม่ได้ขยับอะไรเลยฮะโดนไป140,000ไม่น่าจะตายโอ้โหอย่างน้อยก็ ทั้งก็น่าจะได้ใช้ถ้าไม่ตายวะ ให้กูได้เล่นมั้งไหมเนี่ย <laughs> ไม่ขยับตัวเลย ทั้งเอาหน่อยลูก เอากือ โอ้ย ลดได้หลอดหนึ่งทีมลองบอลลดได้หลอดหนึ่งอะ โอ้โห โอ้โหโดนล็อกแยะ อะไรวะ อ่ะ ไม่ให้เล่นก็ไม่เล่นก็ได้วะ ไม่เล่นก็ไม่เล่นก็ได้วะ แม่ง ไม่เล่นก็ไม่เล่นก็ได้เฮ้ยเคาน์เตอร์ได้เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ไปเจอหมัดมังกรเอาดิ โกคู นานๆที่จะชก <laughs> ตีเบาอย่างวะ โกคูตีเบาจังอ่ะ โอ้โห ECA ด่วนๆเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ ECA ด่วนๆเลย ผมบอกเลยว่าตัวนี้กากมากนะฮะดูดิ โอ้โห คือแบบตัวนี้ต้องการ ECA ด่วนๆเลยนะสำหรับโกคูตัวนี้นะผม ตัวละครเราหายไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ <laughs> ต้องบอกว่าตัวละครของเรานะครับค่อยๆหายไปเรื่อยๆแล้วครับ ก็คงเต็มที่เนาะต้องใช้คำว่าจัดตัวละครไปให้มันเต็มที่นะครับ เฮ้ยพอวะเนี่ย พอไหมเดี๋ยวหมอดูกะทางดีๆกันนะครับ1 2 3 4เฮ้ยพอปะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7พอว่ะแต่แบบ เฮ้ยไอ้โกหังมึงมาอยู่นี่มึงจะไปทำแปะอะไรล่ะ <laughs> มึงจะไปทำแปะอะไรครับถามจริงนายมาอยู่ทีมนี้นี่มา ก็คือเราจะเน้นไปที่จักรวาลที่7เป็นหลักนะฮะอีกทีมหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ โกคูฟีดนำเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของทรังนะครับผมในการที่จะ เป็นลีดคู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7มานี่แหละไปลุย ทีมลองบ่อนไว้สักอีกทีมหนึ่งครับเก็บทีมสุดท้ายไว้นะครับผม มาล็อกกูอีกไหมเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้มีลุ้นนะครับ มีลุ้นนะอันนี้ผมบอกเลยว่ามีลุ้นนะครับรอบนี้ ขอแบบว่าหมัดมังกรไปเลยอ่ะ หมัดมังกรไปเลยตายก็ตายไม่สนใจนะครับขอเบจิโต้ติดถ้าไม่ตายเยอะน่าจะแทงได้อยู่ โอ้กูบอกไม่ติดถ้าไม่ตายเยอะเบจิโต้ โอ้ โอ้ <laughs> พึ่งอะไรกับเบจิโต้ไม่ได้จริงๆว่ะ อุ้ยจะถึงไหมเนี่ย จะถึงหมัดมังกรไหมครับ จะถึงไหมครับผม30,000ถึงว่ะ ถึงว่ะแล้วก็ตายพอดีครับไปครับ2,200,000หมัดมังกรพังงาดครับ นี่ล่ะ ก่อนตายครับผม ตายไป อุ้ยลุ้นนะมันลุ้นเกิน ต้องบอกว่าลุ้นเกินนะฮะโอ้ย คือทีมนี้ต้องบอกว่าผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะ ไหวขนาดไหนนะครับแต่ก็ คือเราต้องหวังในตำแหน่งของทางด้าน โกจิต้าขึ้นมานะขอให้ขึ้นมาแท้งหน่อยเถอะ ขอให้ขึ้นมาแท้งใน turn แรกเลยนะ อยู่ตัวแรกเลยจะได้มีตัวแท้ง โอ้โหไม่ใช่ด้วยครับ โอ้โหแล้วโดนล็อก2ตัวแบบนี้ โอ้โหดิ ต้องบอกว่าโดนล็อก2ตัวนี้แทบจะจบเลยไหม ก็ยังนะ โอ้โห จะอยู่รอดถึง turn ต่อไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย นี่คือความโหดของโอเมก้าเชนลอนนะครับเอาสวย ทั้ง 30,000 เบจิต้า โอ้โหคือแบบ ตำแหน่งขึ้นมาไม่อยากให้ขึ้นมาที่สุดก็ขึ้นมา ทีนึงโอ้ เฮ้ยถึกอยู่นะเบจิต้า โอ้ยจะลุ้นใน turn ถัดไปนี่แล้ว โอ้โหโกคูฟีจบเลยครับ โอ้โห คือ ถ้าเกิดแท้งไหวนะฮะ คือถ้าเกิดหมายเลข10แท้งไหวก็รอดเอาแค่นี้ดีกว่า แท้งไหวก็ชนะไปครับโอ้โหคือแบบ นี่ไง ตายไหมเนี่ยโอ้โห นี่ไงโอ้โหนิดเดียวก็จะชนะอยู่แล้ว เฮ้ยนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆเลยครับคือแบบ อย่างที่บอกคือ มันล็อกเรานะครับผม มาเรามาดูสีฟ้าที่เหลือนะมาลุ้นกันแบบว่าไม่รู้จะลุ้นได้มาเหลือ 3% นะ <laughs> มา ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะลุ้นอะไรได้มากกว่านี้ไหมนะครับแต่เราก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่า ดวงนะมันจะเป็นของเราอยู่ไหมนะมันเหลืออีก 3% เองอ่ะแล้วแบบ โอ้ยแต่มัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ก็ต้องเป็นเบจิต้านะครับที่มายิงตัวแรก เนาะก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละฮะทำอะไรไม่ได้นะ เบจิต้านะครับแล้วก็มาลุ้นเอานะครับว่าเบจิต้าจะมีติดคี ถ้าเกิดเบจิต้าติดคีเราก็ชนะ เท่านั้นเลยครับไม่มีอะไรเยอะแยะเลยนะ อีกทีนึง โอ้ ติดขี้หน่อยดิ โอ้โห โอ้ย โอ้โห เอ้ย เรียบร้อยครับต้องบอกว่านิดเดียว ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเมื่อกี้คือ <laughs> เอาเป็นว่าดวงนะครับต้องใช้คำว่าดวงนะครับ ดวงคนเรามันจะไปไม่รอดก็คือไปไม่รอดนะครับผมก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เราทำได้เดี๋ยวผมคิดว่ามาเล่นมันทีหลังแล้วกันคิดว่ารู้สึกมันนิดเดียวอ่ะอันนี้คือแบบดวงไม่ดีเลยนะคือถ้าดวงดีกว่านี้ไอเนี่ยเสร็จผมไปแล้วไอโอเมก้าเชลอนตัวเนี้ย คือแบบว่าสีเขียวว่าทีมเนี้ย น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ไปเพิ่มนะครับปรับลดสีฟ้านิดนึงแล้วไปเพิ่ม สีอื่นนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่แล้วล่ะนะครับผมก็โอเคนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม